เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมใหม่น่าเล่นนะครับเรียกได้ว่าใหม่แบบแกะกล่องเลยนะ กับเกมที่มีชื่อว่า The Legend of the Dragon นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าระบบของเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้เล่นแบบโคตรเยอะนะ และอย่างเนี่ยใครที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยครับบอกเลยว่าเกมนี้เล่นแล้วติดงอมแงมแน่นอนท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเนี่ยแจ้งกันก่อนเลยนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ได้แปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนอกจากลิงก์ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยผมยังมีโค้ดไอเทมฟรีมาแจกอีกด้วย โดยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาโค้ดนะครับที่อยู่ใต้คลิปเนี่ยไปกรอกในเกมได้เลยนะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ของฟรีเอามาอัปเกรดตัวละครกันมหาศาลเลยนะครับและก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในตัวเกมกันแบบเจาะลึกเนี่ยผมว่าเราไปดูเรื่องการสร้างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขามีอาชีพเริ่มต้นอะไรให้เราเลือกเล่นกันบ้าง และตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยก็มีอาชีพเริ่มต้นให้เราเริ่มสร้างเนี่ยทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอาชีพใหม่เป็นอาชีพที่ 7 มาด้วยนะครับ โดยอาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะนั่นก็คือเจ้าเทพสงครามหรือว่าจอมทวนนั่นเอง บอกเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะใกล้นะครับที่รุนแรงด้วย แล้วก็มีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสมดุลด้วยนั่นเองนะครับแต่เอาจริงๆแล้วคืออาวุธมันเท่นั่นแหละผมก็เลยเลือกเล่นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะส่วนอาชีพที่2เนี่ยก็จะเป็นนักดาบวิญญาณนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะ ส่วนอาชีพที่3เนี่ยก็คือเทพปืนนั่นเองนะผู้ชม โอ้โห ตัวนี้นี่บอกเลยว่าคนเล่นกันเยอะด้วยนะ ก็ดูซะก่อนพี่แกเท่ซะขนาดนี้ และอาชีพต่อมานะครับผู้อัญเชิญนี่โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นโลลิคนเดียวในเกมเลยนะครับบอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะผู้ชม และอาชีพต่อมานะครับนักหมัดเหล็กนี่โอ้โหมึงจะเท่ไปไหนเนี่ยโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นอาชีพโจมตีระยะไกลนะ และสำหรับอาชีพสุดท้ายตอนนี้นะครับนั่นก็คือนักเวทมารนั่นเอง โดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเมื่อเราสร้างตัวละครมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ quest เนาะเราสามารถกด quest หลักนะครับแบบนี้กดปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยเราปล่อยจอได้เลยนะผู้ชม โดยตัวเกมเนี่ยจะ auto ให้เราทุกอย่างเลยนะครับจบ quest นี้รับ quest ใหม่วิ่ง quest เองนะครับเสร็จ quest ปุ๊บวิ่งมาส่งแล้วก็รับ quest ใหม่ให้อีก เรียกได้ว่าเปิดจอมาอีกทีนึงเนี่ยซัดไปเวล100กว่าแล้วนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆและนอกจากนี้นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของระบบ VIP นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเล่นตอนนี้นะ สามารถที่จะรับ VIP 4 แบบถาวรได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะฮะว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้รับ VIP 4 แบบถาวรได้เลยนะครับโดยวิธีการเนี่ยง่ายมาก พอเราสร้างตัวละครขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ด้านขวามือนะครับนี่ login 14 วันกดไปเสร็จแล้วรางวัลของวันที่ 1 เลยเนี่ยเราจะได้เพชรมา 1,280 เพชรนะครับเราก็กดรับไปครับผมโดยเมื่อเรารับเพชรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ VIP ด้านซ้ายบนแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกซื้ออันแรกเลยนี่เจ้า VIP 4เนี่ยครับซื้อในราคา 999 เพชรนะครับก็จัดไปดีครับเรียบร้อยครับผมโอ้ย VIP 4เป็นไงแจ๋วไหมโอ้โหมาถึงก็ได้เพชรมาซื้อ VIP กันได้แบบฉ่ำๆเลยเนี่ยและบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้าแต้มอัปเกรด VIP ตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับฟรีทุกวันวันละ50แต้มด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเรากลับมาที่ตัวหลักกันต่อนะครับนี่เป็นไงตัวละครผมอลังการงานสร้างไหมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยแต่งตัวละครได้แบบโคตรสวยเลยนะโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยระบบเมนูการเล่นแล้วก็เมนูแจกของฟรีเมนูกิจกรรมเนี่ยเยอะมากๆนะผู้ชมนี่ยังไม่หมดนะยังมีแถบด้านล่างอีกเพียบเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาดูอันที่น่าสนใจกันก่อนเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นอันแรกเนี่ยก็คือเจ้าระบบสาวงามโดยเจ้าระบบสาวงามตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เฟี้ยวมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะส่งดอกไม้ให้กับสาวที่เราชื่นชอบได้นะครับนี่ชอบคนไหนนะฮะเลือกดูถูกใจคนไหนเนี่ยสามารถกดโต้ตอบสาวงามได้ด้วยโดยส่วนตัวนะครับผมเนี่ยก็ได้มีการกดถูกใจแล้วก็มอบดอกไม้ที่ได้มาทั้งหมดในเกมเนี่ยให้กับน้องคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการมอบดอกไม้เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มเรื่องของเลเวลความชื่นชอบของน้องคนนั้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราจะได้อะไรจากเลเวลความชื่นชอบตรงนี้บ้างนะครับก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ด้านบนนะครับนี่คำว่าแฟนคลับกดปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแต่ละเลเวลเนี่ยเราสามารถกดรับของได้ด้วยนี่โอ้โหพวกยา buff นะหรือว่าฉายาพิเศษแบบถาวรนะครับรวมไปถึงเขายังมีการ์ดภาพส่วนตัวด้วยโอ้โห แล้วก็มีฉายาอะไรเนี่ยแฟนคลับเนี่ยครับขั้น2โอ้ my god แล้วก็ได้ของเพียบเลยนะดูดิฉายาแจ่มๆเพียบเลยนะครับโดยฉายาพวกนี้เนี่ยเวลาเรากดรับมาแล้วนะครับเนี่ยกดใส่ให้ดูเลยก็แล้วกันนี่เห็นไหมมันจะได้เป็นค่า status ติดตัวแบบถาวรด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือถ้าเราสะสมไอ้พวกฉายาพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวละครเรามันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าสาวสวยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของแฟนคลับอันดับหนึ่งด้วยนี่ลองสังเกตตัวนี้นะก็จะเป็นชื่อของตัวละครตัวอื่นแล้วนะครับที่ไม่เกี่ยวกับผมนะแต่ว่าพอมาเป็นตัวล่างสุดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าผมเปย์ไปเยอะมากชื่อแฟนคลับอันดับหนึ่งเนี่ยก็เลยกลายเป็นชื่อตัวละครผมไปโดยปริยายเลยนะครับนี่นายขนดกโอ้ my god ผมกลายเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งของน้องเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับและต่อมาเมนูที่2นะครับนั่นก็คือเจ้ากลายร่างจำแลงตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือเปล่าทำไมมันเท่ขนาดนี้โอ้ my god โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเมนูเรียกได้ว่าเป็นเซตแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธสัตว์เลี้ยงนะครับคู่หูแล้วก็พวกสัตว์ขี่ทั้งหลายนะครับเขาก็จะมาเป็นแฟชั่นแบบครบเซตแบบนี้เลยนะและบอกไว้ก่อนนะครับว่าแฟชั่นเซตใหญ่แบบนี้เนี่ยตอนนี้ในเกมมีด้วยกันทั้งหมด4เซตเลยนะครับโดยเซตแรกเนี่ยก็คือเทพนันจุตินะครับก็คือเซตนี้เนี่ยแหละส่วนอันที่2นะครับนี่เปลวเพลิงมารนะผู้ชมบอกเลยว่าอย่างเท่มีชอปเปอร์ด้วยนะ ซึ่งเจ้าเซตนี้เนี่ยเราสามารถรับฟรีได้จาก quest ภายในเกมเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาทำนานหน่อยนั่นเองนะครับส่วนเซตที่3นะครับราชันอันทรงเกียรติโอ้โหพี่จะเท่ไปไหนครับพี่โดยสัตว์ขี่ของเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นบัลลังก์ลอยฟ้าอยู่ข้างหลังเลยนะโอ้โหนั่งและลอยไปใน map นี้บอกเลยโคตรเฟี้ยวและสำหรับเซตที่4นะครับราชันเซียนจันยอดโอ้โหอันนี้มึงหนักกว่าเดิมอีกกลายเป็นจอมเทพนักรบไปแล้วซะงั้นโดยสัตว์ขี่เซตนี้เนี่ยก็จะเป็นโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนเป็นบัลลังก์ฮ่องเต้เนี่ยลอยได้เหมือนกันนะผู้ชมและดูปีกพี่แกซะก่อนโอ้ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเซตพวกนี้แต่ละเซตเนี่ยเวลาที่เราสะสมนะครับได้มาชิ้นหนึ่ง2ชิ้น3ชิ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง status ที่จะได้แบบยกเซตด้วยนะครับเอาง่ายๆคือแต่ละชิ้นที่เราได้มาเนี่ยมันมีค่า status ที่มันได้เองอยู่แล้วล่ะและเมื่อสะสมได้2ชิ้นเนี่ยครับก็จะมี status เพิ่มเติมมาแบบนี้เลยและ4ชิ้นเนี่ยก็จะได้ status เพิ่มมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีแถม skill เพิ่มมาด้วยและนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีแบบครบ7ชิ้นเลยนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าเซตพวกนี้เนี่ยแบบเต็มเซตเลยก็จะมี7ชิ้นด้วยกันนะครับโดยเมื่อสะสมครบ4ชิ้นแล้วก็7ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้ skill ของแต่ละเซตมานะซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าแฟชั่น4ชุดเนี่ย skill ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับเมนูต่อมาเนี่ยนั่นก็คือเจ้าเมนูชุดจักรวาลนั่นเองนี่โอ้โหแค่ชื่อก็เฟี้ยวแหละโดยเจ้าชุดจักรวาลตัวนี้นะครับมันจะเป็นเซตไอเทมพิเศษเลยนะที่มีทั้งหมดเนี่ย11ชิ้นด้วยกันนะครับได้แก่อาวุธสร้อยแหวน2วงนะครับหน้ากากปอกไหล่จี้ห้อยปอกเข่าเสื้อผ้าหมวกนะครับกำไลอีก2ข้างซึ่งในเมนูนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดนะครับรวมไปถึงฝั่งอัญมณีเนี่ยแล้วก็สร้างชุดจากตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับนี่การรวมก็คือการสร้างชุดนั่นเองเขาจะมีบอกนะว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับนี่เจ้าตัวนี้อันนี้คือการเริ่มสร้างก่อนเลยนะพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเพิ่มดาวนะครับจาก3ดาวเป็น4ดาวก็สามารถทำได้ด้วยนะครับและยังไม่หมดนะครับนอกจากชุดจักรวาลแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของชุดเซตวัฏจักรด้วยโอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยว่ะโดยเจ้าชุดเซตวัฏจักรตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาจะมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะครับก็จะมีเริ่มต้นเนี่ยก็คือเทพสงครามตัวนี้เลยส่วนเซตต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเทพอัศนีนะครับนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วก็สำหรับเซตสุดท้ายนะครับก็คือเซตเทพสวรรค์นั่นเองนะครับโดยในส่วนชุดวัฏจักรเนี่ยเราสามารถใส่อุปกรณ์ได้ทั้งหมด12ชิ้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยอ่ะยกตัวอย่างเลยไหนๆเราก็มีของอัปเกรดพออยู่แล้วอยู่ไหนเอ่ยนี่เจ้ารองเท้านะครับเอาง่ายๆก็คือเราต้องมีของซ้ำนั่นแหละโดยท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตพลังที่มันเพิ่มมานะโอ้โหบอกเลยว่าเพิ่มโคตรเยอะมีทั้งเพิ่มเป็นหน่วยด้วยแล้วก็มีแบบเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเราก็จัดการอัปเกรดไปดีครับนี่ไงแล้วก็เบิ้ลไปทิ้งครับผมโอ้โห อย่างเยอะ และนอกจากการอัปเกรดแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเด็ดเลยนะครับนั่นก็คือ skill เทพนั่นเอง โดยหน้า skill เทพตรงนี้นะครับมันก็จะอ้างอิงกับของที่เราใส่ในชุดวัฏจักรนั่นแหละ ยกตัวอย่างนะครับในเจ้าพยัคฆ์สวรรค์ตัวนี้เลย โอ้โหเห็นไหมผมมีรองเท้าอยู่ข้างหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเรามีครบตามที่เขากำหนดนะ เราสามารถที่จะเปิด skill ได้นะครับโดย skill ในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน passive ติดตัวนั่นแหละ คือเราไม่ต้องกดใช้นะครับมันจะออกของมันมาเองเลย อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาส 80% ที่จะสร้างเอฟเฟกต์ลดความเร็วถึง 60% เลยนะครับ3วินาที ต่อศัตรูที่อยู่ในขอบเขต 8 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ยังมีบอกด้วยนะครับว่า 60 วิเนี่ยจะเกิดครั้งหนึ่งนะ เอาง่ายๆคือมี cooldown 60 วินั่นแหละ แต่ว่าเราไม่สามารถกดใช้ได้นะครับ มันจะใช้งาน auto เลยนั่นเอง โดยแต่ละอันเนี่ยก็จะมี skill ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหมบอกเลยว่าเฟี้ยวมาก แล้วก็แต่ละชุดแต่ละอันเนี่ยก็จะ skill ต่างกันไปอีกนะครับ โอ้โห และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเจ้าระบบกิลของเกมนี้นั่นเองนะผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าเฟี้ยวมาก เอาเป็นว่าเริ่มจากกิจกรรมกิลก่อนเลยละกันเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับมีทั้งการบุกกิลนะครับก็คือไปตีกิลอื่นนั่นแหละ แล้วก็จะมีเรื่องการตีบอสกิลด้วย โอ้โห อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรแจ๋ว เพราะว่าคนในกิลเนี่ยจะได้มีกิจกรรมร่วมกันด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมศึกเก๋าจีซานให้เราเล่นเนี่ยทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์อีกด้วยนะครับแต่ที่มันเด็ดจริงๆของระบบกิลในเกมนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหัวกิลนั่นเองนะผู้ชม คือเขามีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าหัวกิลคนปัจจุบันเนี่ยไม่ on เกมนะครับเกิน 72 ชั่วโมงเนี่ยระบบเกมจะทำการโอนตำแหน่งหัวกิลเนี่ยไปให้ผู้เล่นที่เป็นรองหัวกิลโดยอัตโนมัติเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าพอรองหัวกิลได้ขึ้นมาเป็นหัวกิลแล้วไม่ on อีก 72 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะถูกโอนหัวกิลต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นะเอาง่ายๆก็คือไม่ต้องกลัวว่ากิลจะร้างนั่นแหละ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าหัวกิลเลิกเล่นเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อหัวกิลไปให้คนอื่นที่ยังเล่นอยู่ดูแลต่อนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกม The Legend of the Dragon นั่นเองนะครับโดยย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ได้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยด้วย และนอกจากนี้เนี่ยครับผมยังมีโค้ดไอเทมฟรีเนี่ยมาแจกอยู่ที่ใต้คลิปด้วยเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรามาเจอกันในเกมดีกว่า แต่สำหรับตอนนี้นะครับใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม